หยุดชั่วคราวปุ่ม
ฝนตกอ่ะ
ไม่ตกหรอกหยุด ก็เดินมาหนีเดินเลย
อ่ะ
เดี๋ยวพอลงหาก่อน
ตกเริ่ม
ขวาไปหน่อยขวา นั่นแหละเดินลงไปเลยนะมันเป็นทางลาด เนี่ยเดินลงไปดิ ไม่ต้องรอหรอกเออนะค่อยๆลงมา เดินลงไปลงเป็นทางลาดเฉยๆเดินไปนะเออนะ เดินลงไปอีกมันเป็นทางลาดไม่มีอะไรหรอก ขวาขวาไป ซ้าย ขวา เป็นทาง เข้าบ้านไม่ชอบนะเป็นทางรถ <coughs> ขวาไปอีก เออนะตรงมาทางเป็นทางละ ซ้ายมือก็เป็นป่าอ้อย ขวามือก็เป็นโรงจอดรถแล้วก็เป็นห้องแมว
อ๋อ
ขวาหน่อยจะลงข้างทาง อ๋อ ขวามาก
ฮะ
ซ้ายซ้ายนิดนึง อ๋อตรงมา ตรงทางอะไร อืม ซ้ายหน่อย บ้า
ตอนนี้มาพาไปเดินเล่นนะคะทุกคน
ขวานิดนึง ป่าอ้อยแล้ว
พ่อ ตรงนี้เป็นทางถนนป่ะพ่อ
ได้ลงไปก็ไปทางเลย ลงไปหน่อยก็ติดทางแล้วแล้วก็เลี้ยวกลับ
เลี้ยวกลับมาเลยค่ะ สุดทางแล้วเลี้ยวกลับเลยเหรอพ่อ
ติดก่อน ตรงไปได้ ไปวัดทับกระดานใช่ไหมตรงไป
ได้
ใช่ไหม
ไม่ใช่
ไปบ้านดอนตำลึงใช่ไหม
บ้านดาตำเลย อันนี้เดินตรงจะได้อีกค่ะ
ได้ ตรงหน้าเป็นทางแยกแล้วเลี้ยวซ้ายไปวัดทับกระดาน ไปวัดทับกระดานใช่ไหม
ตายค่ะ อันนี้ยังไม่ได้ถึงทางแยกค่ะ
ยังอีกหน่อยนึงทางแยก ซ้ายหน่อยตรงทาง ถึงทางแยกแล้วจะเลี้ยวกลับไปหรือจะไปอีก
ฮะ
ทางแยกก็จะไปอีกหรือว่าจะเลี้ยวกลับ
ถ้าไปอีกจะเป็นอะไรพ่อ
ไปอีกก็จะเป็นถนนใหญ่เลี้ยวซ้ายไป
อ่ะ
เดี๋ยวกลับมาก็กลับบ้านเดินตรงมา ขวานิดๆตรงทาง
อืม โอ้ คืออันนี้อะไรนะเออ พ่อ ข้างซ้ายจะเป็นอะไรอ่ะ
เดินกลับไปอีกแล้ว
ฮะ
เดินไปอีกไหม
<laughs> ยังไม่ถึงทางไอ้นี่เลย เดี๋ยวให้เดินกลับ
ขวามาขวา ตรงมา ถึงหน้าบ้านแล้วแล้วก็เลี้ยวกลับไปใช่ไหม
ค่ะ โอ้ลมเย็นดีจังเลย
ลมฝนนะดิ ลมเย็นลมฝนมันจะมา
ลมฝนเหรอ
ถึงแล้วถึงหน้าบ้านแล้วเลี้ยวกลับไปเดินกลับมา ขวาไปดิเนี่ยมันทางเขาแล้วเนี่ย
ฮะ
ซ้ายซ้าย
ใช่เหรอ
ซ้าย ซ้ายไปเดินบนถนนซ้ายอีก เดินลงมาในป่าว่าซ้ายขึ้นไปอีกซ้ายขึ้นไปอีก ซ้ายอีกซ้ายขึ้นมาฝนลงไปหรือเปล่า
เดี๋ยวเมื่อเปียกอ่ะ
ซ้ายขึ้นไปอีก ถึงมันถนนแล้วนะ ขวาหน่อยเลยขวา
ธรรมสนธรรมศาสตร์เลย ถ้าวัดดอนตำลึงนี่อยู่ห่างจากที่นี่ไกลมา พ่อ วัดดอนตำลึงนี่อยู่ห่างจากที่นี่ไกลไหม อันนี้กำลังเดิน ฮะ กลับดีกว่า บ้า อือหือ ทำอะไรอะพ่อ
เดี๋ยวนี้ ทำบ้านแมวให้เสร็จ กลับไปไหม
ฮะ
เดี๋ยวนี้ไหม
ไม่ ไม่ <laughs> ไม่ เดินแล้วสองรอบ
พอแล้วใช่ไหม
ข้างนอกมีโต๊ะนั่งปะ
ไม่มีนู่นมีหลังบ้านหนูเนี่ย
อ่า
จะนั่งข้างนอกก่อนใช่ไหม
ค่ะ
ได้ ขวาไปก่อนขวาไปหน่อยนึง โอ้เหือไหลเลยว่ะ ซ้ายนิด ออกกำลังกายมากเหือออกเนี่ย ซ้ายไป
อืม ยากขึ้นขึ้นเลย
มาปลูกหน้าบ้าน
อะไร
ตรงมาตรงขึ้นมา
ปุ๊บ
ขึ้นมาขึ้นมา นี่ ขวาหน่อยทีนี้มาขวาเดินขวาบ้านหลังบ้านจะไปนั่งหลังบ้าน เนี่ยเดินมาไม่มีอะไรมีหญ้าเดี๋ยวซื้อหญ้ามาปลูก
อ่า
ซ้ายนิดนึงอย่าตก ขวาขวาซ้ายซ้ายซ้าย นั่นแหละอ่ะตรงมา
ซื้อย่ามาปลูกแล้วเนี่ย
เบาเบาเตะกำมัง ซ้ายซ้ายขึ้นมา ซ้ายขึ้นมาขึ้นเลย ขึ้นมาถึงหลังบ้านแล้ว ตรงมา ตรงมา เนี่ยถึงที่นั่งแล้ว ตรงนั่ง
เดี๋ยวหยุดอับเชื่อคาก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันท้ายคลิป นะคะ
บรรยากาศ
หน้าจอ
อยู่ กลางไร่อ้อย
หยุด Recording. หยุดช่วยหยุดปุ่มหยุดช่วยดำเนินต่อ
สวัสดีค่ะ มาพบกันในท้ายคลิปนะคะ ที่ได้ยินได้ฟังนะคะ เป็นบรรยากาศการเดินไปเที่ยว หน้าบ้านสืบบรรยากาศยามเช้านะคะ ที่ บ้านดอนตำลึงนะคะ ตำบลบ่อสุพรรณอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ ก็ ที่นี่ อากาศบรรยากาศดีมากนะคะ แต่ว่า ช่วงนี้ฝนมานะคะฝนตก อาจจะเฉอะไปบ้าง นะคะ วันนี้ ก็นี่คือบรรยากาศบางส่วนที่ ได้พาไป ฟังพาไปชมนะคะ ในช่วงนี้ก็ยังไม่มีคลิปอะไรออกใหม่นะคะช่วงนี้อาจจะเป็นคลิปแบบมีสาระ กับไม่มีสาระบ้าง นะคะ แต่ก็ ทำมาเพื่อให้ ท่านที่ฟังที่ติดตามช่อง YouTube ใจประสานใจนะคะ ก็ วันนี้นะคะก็ ดีเจตั๊กนะคะ ก็มา อัพคลิปชมบรรยากาศให้สดใสกัน แล้วก็วันนี้ก็มี อากาศสดชื่นนะคะ ลมฝน แล้วก็ลมเย็นสบายนะคะ ก็ ช่วงนี้ก็ ยังไม่มีอะไร ใหม่ๆมานะคะ ก็ อาจจะต้อง ทำอะไรที่แบบว่า ถึงจะไร้สาระไปบ้าง แต่ก็แสนจะด้วยความบันเทิงนะคะ ก็ วันนี้ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ เจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะคะ ใน ช่วงนี้ก็ ลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
หยุดปุ่ม